นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมลงพื้นที่รับฟังความเห็นของประชาชนต่อการจัดการจราจรในระหว่างการก่อสร้างและติดตามความพร้อมของการก่อสร้าง2โครงการใหญ่คือทางยกระดับถนนพระราม 2ของกรมทางหลวงและทางด่วนสายใหม่สายสะพานพระราม 3ดาวคะนองวงแหวนรอบนอกของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยซึ่งเริ่มลงพื้นที่ก่อสร้างกันไปแล้ว สำหรับโครงการทางยกระดับถนนพระราม 2ตอนทางแยกต่างระดับบางขุนเทียนเอกชัยช่วงตั้งแต่ทางแยกต่างระดับบางขุนเทียนถึงบริเวณถนนเอกชัยระยะทางประมาณ 8.3 กิโลเมตรผู้รับเหมาจะนำเครื่องจักรขนาดใหญ่ลงพื้นที่เพิ่มเติมตั้งแต่วันที่ 8 กรกฎาคมนี้จึงได้ประชุมร่วมกับผู้เกี่ยวข้องเพื่อเตรียมพร้อมก่อนเข้าพื้นที่ก่อสร้างไม่ให้เกิดผลกระทบทางด้านการจราจรระหว่างก่อสร้าง นายศักดิ์สยามกล่าวต่อว่าการนำเครื่องจักรเข้าก่อสร้างในพื้นที่นั้นจะต้องเปิดพื้นผิวจราจรเฉพาะที่มีงานก่อสร้างจริงเท่านั้นห้ามปิดถนนทั้งที่งานก่อสร้างยังไม่ได้เกิดขึ้นเหมือนในอดีตโดยการก่อสร้างจะเริ่มต้นตั้งแต่กิโลเมตรที่ 14-15 และกิโลเมตรที่ 18-20 บนถนนพระรามที่ 2 หรือมีลักษณะเป็นการเข้าพื้นที่หัวท้ายและให้การก่อสร้างทยอยดำเนินการทีละ 1-2 กิโลเมตรใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างแต่ละกิโลเมตรไม่เกิน 1 ปีโดยจะทยอยไล่ดำเนินการไปเมื่องานก่อสร้างในแต่ละส่วนแล้วเสร็จซึ่งคาดว่าโครงการจะแล้วเสร็จช่วงเดือนสิงหาคมปี 2565 นายศักดิ์สยามยังกล่าวต่ออีกว่าขอยืนยันว่าการดำเนินการโครงการดังกล่าวต้องเหลือช่องจราจรให้ประชาชนได้สัญจรไม่น้อยกว่า 12 ช่องจราจรหรือทางหลักและทางคู่ขนานฝั่งละ 6 ช่องจราจรจากที่ขยายพื้นราบเสร็จแล้วรวม 14 ช่องจราจรและนอกจากนี้ระหว่างการก่อสร้างกรมทางหลวงและการทางพิเศษแห่งประเทศไทยต้องประชาสัมพันธ์ประชาชนในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง โดยมีการขึ้นป้ายบอกตารางงานก่อสร้างในแต่ละช่วงให้ชัดเจนและบอกถึงสภาพการจราจรในแต่ละช่วงเวลาเพื่อให้ประชาชนสามารถตัดสินใจที่จะใช้หรือหลีกเลี่ยงเส้นทางได้ซึ่งทั้งหมดจะช่วยลดผลกระทบทางด้านการจราจรติดขัดระหว่างการก่อสร้างได้มากที่สุด ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆทาง UpFuture ในคลิปต่อๆไปขอบพระคุณมากครับ